แก่งคุดคู้อยู่ในเขตบ้านน้อยห่างจากตัวอำเภอเชียงคานประมาณ สาม กิโลเมตร หากใครมาเที่ยวเชียงคาน มักจะไม่พลาดที่จะเดินทางไปยลโฉมความสวยงามของแก่งคุดคู้ แก่งขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของไทย ที่เกิดจากการทอดตัวของแนวหินลงในแม่น้ำโขง ประกอบด้วยหินก้อนใหญ่ๆเป็นจำนวนมาก จากการที่หินเหล่านี้อยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน ทำให้หินเหล่านี้มีสีสันสวยงาม ตัวแก่งกว้างใหญ่เกือบจะรดสองฝั่งแม่น้ำโขง มีกระแสน้ำไหลผ่านเพียงช่องแคบๆใกล้ฝั่งไทยเท่านั้นเอง แน่นอนทีเดียวค่ะ เมื่อมาถึงที่นี่ต้องได้ชิมมะพร้าวแก้ว อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัด จะพาไปรู้จักกับเหรัญญิกของสหกรณ์ผลิตภัณฑ์มะพร้าวแก้วจำกัด ในการทำมะพร้าวแก้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอภิสราธรรมาภา เป็นประธานกลุ่มสตรีและเยาวชนสหกรณ์ผู้ใช้น้ำบ้านน้อยค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกค่ะก็คือ คัดเลือกมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ มาผ่า เป็นซ่องซีก แล้วก็ใส่ไม้ไผ่อ่อนๆ แคะออกจากกะลามะพร้าว มาใส่ไว้ในกะละมัง แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวที่เราผ่าออกอะค่ะ มา แช่ตรงเนื้อมะพร้าวเพื่อมะพร้าวที่แคะออกจากกะลาแล้ว มาร่อนเปลือกที่น้ำตาลออกให้ขาวสะอาดค่ะเหลือแต่มะพร้าว แล้วก็นำเนื้อมะพร้าวที่ร่อนเปลือกที่น้ำตาลออกไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาตัดแต่งเป็นชิ้นค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะมาคัดแยกเกรด ตรงที่ว่าตอนสไลด์นี้ค่ะ คือ มะพร้าวแก้วเขาจะมีสามเกรด คือเป็นเกรด A เกรด B เกรด C ล้างน้ำให้สะอาด เออประมาณสามน้ำค่ะ พอล้างน้ำเสร็จเขาก็นำเนื้อมะพร้าวมาชั่งน้ำหนัก เออซึ่งเนื้อมะพร้าวจะชั่งที่เจ็ดกิโลค่ะ ต่อน้ำตาลสามกิโล แล้วก็มาคลุกเข้ากัน แล้วก็เปิดไฟใส่ใช้เวลาต้มหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เครื่องร่อนเกล็ดน้ำตาลได้เลยค่ะ ซึ่งเอ่อเครื่องมันจะหมุนไปเองของมันเองค่ะ ซึ่งเรามีเครื่องร่อนเกล็ดน้ำตาลตรงนี้ก็อีใช้เวลาให้น้อยลงพอใส่เครื่อง หมุนเกล็ดน้ำตาลร่อนเกล็ดน้ำตาลท่านจะใส่อยู่ประมาณสิบห้านาทีค่ะก็เสร็จก็เอาออกจากเครื่องมาก็ใส่ถุงบรรจุขายได้เลยค่ะก็คือ
สหกรณ์ผลิตภัณฑ์มะพร้าวแก้วจำกัดเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ โดยร่วมกันวิเคราะห์ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐาน ไปจนถึงแผนต่างๆ ตามขั้นตอน พบว่า สหกรณ์จดทะเบียนสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิก สามสิบ คน ทุนดำเนินงาน สามล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจเพียงธุรกิจสินเชื่อเพื่อเป็นทุนให้กับสมาชิก และการจัดหาสินค้าประเภทน้ำตาลมาจำหน่ายเท่านั้น สมาชิกส่วนใหญ่ทำมะพร้าวแก้วเพื่อการจำหน่าย ซึ่งเป็นลักษณะต่างคนต่างทำ จึงเกิดปัญหาที่เป็นจุดอ่อน ว่าสหกรณ์ไม่สามารถรวบรวมเพื่อจำหน่าย เนื่องจากคุณภาพและระยะการเก็บรักษาที่แตกต่างกัน จากการวิเคราะห์ สหกรณ์จึงมีแนวคิดและแผนที่จะทำอย่างไรให้สหกรณ์สามารถรวบรวมผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ ทั้งนี้คงต้องเริ่มตั้งแต่การพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานเดียวกัน การเก็บรักษาและให้บรรจุภัณฑ์ทางการค้าเดียวกัน อาจเป็นเรื่องยากสำหรับสหกรณ์
I will be the best.